ว่าแปลว่าอะไร ไม่แปลดีกว่า
ไหนแปลมาแปลมา
มันไม่แปลไม่ได้
ความหมายมันดีมากผมชอบแปลมา
มันดีตรงไหนอะ
ผมชอบ อันดีสุดๆไปเลย
แค่ได้ที่มันบอลอินเดอะจอแล้ว
ประชด เออแม่งความหมายโคตรแบบ <laughs> ทีเข้าใจเปล่า เข้าใจความหมายมันเปล่า
เอาบอลอะ บอลเข้าไปในจอ
<laughs> เข้าใจความหมายมันเปล่าที
บอลคือเหมือนแบบ
ความหมายมันลึกซึ้งมากเลยนะ จริง <laughs> เอ้าแล้วทำไมกิมไม่กดอ่ะ
กินบอกไปไหนนะยังไม่ได้บอก ผมเปิดเพลงอะไม่ได้
ไม่ได้ยินเหมือนกันฝนตกหนักมาก
เฮ้ย Black Cash
เหี้ยอ่ะรูปโคตรน่ากลัว
ตอน
ฮะ ขี้อยู่พี่ชาย
อะไรอะ
ขี้อยู่พี่ชาย น้องมันบอกไง
คืออะไรอะ
น้องมันขี้อยู่อ่ะเข้าใจไหม
อ๋อขี้อะนะ
<laughs>
ก็เล่นแม่งไปเลย
เออ กลัวหน่อยแต่กลัวหน่อยดูถืออะไรในมือ ถือมีดเลยนะเว้ย
คูตี้อ่ะ
โอ้โหนี่ก็เหี้ยแล้ว
โจอินเกมมาโจอินเกมมา
ถ้าเขาเล่นไม่ไหวเตะเขานะโอเคปะ
ก็เชียร์แหละ
แล้วก็บอกว่าเล่นไม่ไหวหรอกครับเดี๋ยวผมเตะให้แรงแย่ลดน้อยๆจริง
ข้าจะเหมือนไอ้แคนฮีโร่ไทยแลนด์ก็ได้แล้วกดออกเกมไปเลยไม่ต้องห่วง
ไม่คนนี้ผมเชื่อมั่นเขามีความเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาใช้รูปโปรไฟล์ตัวเอง
รอ เขาเตะแต่เขาออกเราก็กดเตะไอ้ที่แบบเขาจะ ขับโชว์ เขาแบบโชว์เรื่องมันจะ เขาออก เศร้ามากเลย
แล้วเจอตึงเตะเตะเตะ ทีแรกก็กันทีแรกก็กัน ทีแรกก็กันก็สวยยังไงแลกกันแลกกัน ไอ้เหี้ยกูเจอคนล้อเก็บแน่เลย <laughs> ทีโยนมาให้ผมตรงๆเลยนะโอเคปะครับ อะไรนะ แม่ว่าเลือก เราคุยกันเรื่องเหตุผล
ไม่รู้ว่าอะไร
ว่าทำไมนายกไม่ออกสักที เป็นไงสม
ตอนนี้ผมขวดอยู่
เฮ้ย
แต่
แบ็คแคทโคตรตึงอ่ะ
โยกมาโยกมาโยก
โยกอะไรนะ
อะอะไร
อะไรนะพูดอะไรอ่ะ ก็ได้ยินเลย เฮ้ยเฮ้ย เขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นเขาเนตแอลใหญ่เลย มันไม่มี
พี่เอาได้
ทำไมแบ็คแคทไม่ทำเลย เตะไหม
สารรอความสนใจให้
เตะไหมเตะไหม อ้าวเหรอ
Bomb has been defused.
โทษที
พวกเขาโหวตสตาร์เลยแบ็คแคท อะ
Counter-terrorists win.
จะอยู่อันดับที่ 4โอ้ผมจะอยู่อันดับที่ 5ให้
บนบ้าน ไปบีไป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 ไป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 
เฮ้ยบอกแป๊บ
เฮ้ยเขาเหมือนจะอ่านแชทเขาเหมือนจะอ่านแชทอ้าวเขาไม่ได้อ่านนี่หว่า
ไปต่อไหมไปต่อไหม
คิมโดดให้เขาหน่อยคิมทำเกมให้เขาหน่อยคิม ทำเกมให้เขาหน่อย
มาได้บีเคลียร์
เฮ้ยเขาเดินตามคิม คิมต้องพาเขาไปสู่จุดหมาย
Terrorists win.
นะเมื่อกี้
เฮ้ย เก็บสามเลยเหรอเที่ยงเกินไป
เดี๋ยวผมทีแต้มมันอยู่คอกมันอยู่คอก
ให้เอ็ดให้ช่วยมาช่วย
ไม่ต้องการกูไม่ต้องการเอด กูไม่ต้องการเอดอยู่ไอ้เหี้ย
เมียวเอ็ดเหรอ
ไม่เอา กูจะเอาชัยชนะ อยู่ขวา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากได้ชัยชนะมาให้เอ็ดกูทำเหี้ยอะไรเล่า
งั้นคิดไปเลยบีงั้นคิดไปเลย
ไม่ต้องเลยที่อะไรล่ะกูตายเลย
ความฝันไปเกาะแคนดี้ ดีกว่า
ไปเอไม่ต้องดักแล้วมันรู้ทุกอย่าง โดนเปิดโปงหมดละ
โอ้
เอ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไร
บอสเสียจอ
เฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วยังไม่มีใครตั้งใจเล่นเลย
Counter-terrorists win.
ต้องให้กราบไหมต้องให้กราบไหมไอ้พวกที่เหลือต้องให้กราบไหม กูขอร้องล่ะตั้งใจเล่นกันหน่อย
กูขอ
ไอ้เหี้ย ถ้าไม่ตั้งใจเล่นจะเตะแบ็คแคทจริงๆเลยนะ
ไปไม่ต้องมาการ ไม่ ชิว
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สลับปืนอยู่ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้ เหี้ยเอ
Bomb has been defused.
้ ย
Counter-terrorists win.
อีก5 win นี้ขอได้ไหมอีก4 win เนี้ยขอชนะได้ไหม ทุกคน ตอบทีไอ้แต้มด้วย ไม่ต้องขำเลยเหี้ย
ได้
เออ
ไอ้แบกเอง ยิงกันด้วยนะ เดี๋ยวทำเกม
84สวยอยู่บ้านตัวนึง
โอ้
แคทเอ้ย
บ้าน
ไปเอาบอมได้ไหม โอ้ซิกาเร็ต โอ้
ระวังด้วยระวัง
ปกติ คัดได้เดี๋ยวให้ตังค์เติมเกมเลย โอ้ยเชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่อยากได้ก็บอกดีๆไม่อยากได้ก็บอกดีๆไม่อยากได้ก็บอกดีๆ
สะบัดลงพื้นเลยเหี้ย
ไม่อยากได้ก็บอกกันดีๆโอเคโอเคเน็ตใหญ่โอเค
สะบัดลงพื้นเลยอ่ะ
มาช่วยดันเพื่อนมามาช่วยดันกับเพื่อนมามันไม่มีหลังมาช่วยดันกับเพื่อนมาไม่ต้องเลิกโง่ๆละมา เลิกขำแล้วมาเอไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
กลางตัวหนึ่ง บูทหน่อยทีบูทหน่อยบูทหน่อยเฮ้ยมา
Terrorists win.
นี่ไม่ใช่ทีเหรอไอ้เหี้ยกูเห็น AK แดง
สะบัดลงพื้นเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนจะหลักหน่วยกันไม่ได้นะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้อ้วกเถอะอย่างเงี้ย นี่แหละขำมากเกินไปก็อย่างเงี้ยแหละ บานก็ได้ โยกโยกโยกได้ไหม แบ็คแคท
มีคนซื้อไป10 บาทด้วย
ไม่รู้ใครให้ไปก็ไม่รู้
ใครอยู่แบบไม่เหงา
ไม่ใช่ผมเอ้ยเขาฉลาดเขาเห็นเพื่อนไปเขาเลยไปตาม วิ่งไปเลยดีย่องทำไมมีคนดักซีทีอยู่ เช็คสายให้เพื่อนด้วยไหนๆก็วิ่งเข้าไปอ่ะนะ เอ้ยเขาวางปีดเขาจะวางปีดเขาวางปีดเขาวางปีดถอยมาเล่นใน ไซส์ให้หมด
Bomb has been planted.
เอ้ยอย่าห้าวดิขอร้องแหละคุณแบ็คแคท
ไม่ดิมี
ห้องไม้เห็นหัวนะ
บน
อุ้ยสวย สวยสวย สวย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 อุ้ยเพิ่งมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ เพิ่งมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ สวยมากค่ะสวยมาก สวย
มาสูงมาสูงมาสูง
อุ้ยอันนี้ก็สูงเกินคิมวันหลังไม่ต้อง วันหลังไม่ต้องนะไอ้แฟนลูกเนี้ยเพื่อนเดินมาไกลละ ผมชอบไปวิ่งแอลใหญ่ให้วาเจียวเล่น โอ้โหวางผิดอีกแล้ว
เราจะตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
วางผิดอีกแล้ววางผิดอีกแล้ว
Terrorists win.
เดียวได้
เสียงต่อเลย เขาโกงมีดอยู่
เก้า
บอมมาตอนแรกเห็นมองอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เออ ก็เห็นมองอยู่บ้าน
โดดยัง ไม่โดดเหรอ
แล้ว
โดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
รอไว้แต้มรอไว้ดึงความสนใจให้มากกว่านี้
Counter-terrorists win.
แล้วทำไมแต้มไปอยู่ที่โลอ่ะแต้มเอ้ยกลับ
บี
โอเคโอเคกำลังไป ไม่ข้างล่างข้างล่าง ไอ้เหี้ยคนไม่สื่อสารโซโล่นะทุกคนจำไว้
แล้วทำมาบัมร้อนจัง ไอ้เหี้ย
โอเค ไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้เหี้ย กูถามจริง กูถามจริงเขาจะตายละ อยู่ห้องเดียว เก็บปืนได้นะ
เชื่อมก็ห้องไม้อ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
Terrorists win.
ไอ้เหี้ยโคตร
เอ้าทำไมผมแหลกอะเติมเน่าไอ้เหี้ย ผมก็เห็นเหมือนกัน บีเหรอ
มีกลางกับเชื่อม
ดูกลางให้ ห้องไม้โฟกัสเต็มที่เลยไม่ต้องเล่นเยอะ กูเสียวอ่ะ กูรู้สึกได้ ไปละ
ไปเอ ไอ้ดวดไอ้ดวดไอ้ดวดโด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 ด
เอาใหญ่ตัวหนึ่ง ในไซส์สองตัว
Has been planted.
โอ้ยิงไม่ออก
L ใหญ่ L ใหญ่ L เล็กมั้ง สวย
Defusing.
ไหนไทยเอ้ยไม่ใช่ไหนไทยเหี้ยอะไร
ไม่ออกเนี่ยตัวอะไรยิงไม่ออก
สวยสวยสวย มา บอมตก
แบบไหน
56ตัวหนึ่ง56บอมตกเพียบ มีเอเค เฮ้ยห้องไม้ สวย ใครเยอะหน่อยใครเยอะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
วางทันไอ้เหี้ย
เอาไปไปแล้ว สวย
ไม่ทันไม่ทัน
ละ
save เลย
Counter-terrorists win.
โอ้เกือบ
วิ่งเลย
เออหอตัวหนึ่งนะหอตัวหนึ่ง
แล้ว อยู่ไกลตัว
Counter-terrorists win.
และนี่คือวอโซนตรงจริงตรงนู้นตรงจริง โอ้โหแรงจะบวกให้กูไหมเนี่ย
เอา